สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กทุกคนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้โหเห็นร้อนมากแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ร้อนมากเลยเหงื่อไหลเลยครับ เหงื่อไหลเลยร้อนก็ร้อน ไม่รู้จะทำอะไรครับ นี่แหละชีวิตเป็นรปภอันมีอะไรเลยจะดีเลย ทำงานก็ได้ ผู้ชายผู้สาวก็ใครก็ไม่อยากได้หรอก แฟนเป็นรปภซะ ก็หาคน ดีๆงานดีๆเงินเดือนเยอะๆ แบบเรานี่ไม่มีใครอยากคุยด้วยไม่มีใครอยากเอาเป็นแฟนหรอก เงินเดือนก็น้อย นิดเดียว ดูแล้ว อนาคตอะไรก็ไม่มีเลย แกคนเรามันก็เลือกเกิดไม่ได้ทำไงนะ ถ้าเราเกิดได้ก็ คงจะ เป็นคนรวยทุกคนนั่นแหละ โหร้อนอย่างนี้กินน้ำเยอะๆนะครับทุกคน อันนี้กินเยอะเท่าไหร่ยิ่งร้อนเลยครับ แบบเรานี่จะไปทำงานต่างองค์ต่างแอร์คงจะไม่ได้แล้วล่ะ เรียนไม่สูงเหมือนเขา ได้มาทำงานแบบนี้ก็ถือว่าบุญเยอะแล้วนะครับ เงินเดือนน้อยก็เอาเพราะเราไม่ได้เล่นไม่ได้กินอะไร ทำงาน เหลือใช้เหลืออะไรใช้ก็ส่งให้พ่อให้แม่บ้าง เก็บไว้บ้าง คนเราทำไงได้เนาะ แม้เงินเดือนเราจะน้อยเราก็ยังอยู่ได้เลยไม่เห็นว่าจะอยู่ไม่ได้ ใช่ปะ ร้อนมากเลยครับอยู่ที่ป้อม พัดลมก็ไม่มี มีอยู่พัดลมก็ไม่มีไฟครับ ไฟมันมาอัตโนมัติหกโมงเย็นมันก็มา แต่ก็เลิกงานไปแล้วล่ะ ร้อนๆอย่างนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คน เป็นห่วงแต่คนอื่นตัวเองจะตายจะแล้ว ร้อนมากเลยครับไม่รู้เป็นอะไร อืมเนี่ยก็รักทุกคนนะครับ ไม่รู้ทำอะไร ถ่ายคลิปเล่นๆนี่แหละ ผู้ชายผู้สาวก็ไม่ได้คุยหรอก ไม่ใช่เราไม่อยากคุยนะ เขาไม่อยากคุยด้วย ก็หาแต่ผู้หน้าตาหล่อๆ บ๊ายบายนะครับทุกคน